สนับสนุนโดยเบเน่พลัสโปรตีนดีๆจากพืชคูณสอง
เมื่อเวลาเที่ยงคืน สิบ นาทีของวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เจ้าหน้าที่ตำรวจสน.บางเขนได้รับแจ้งเหตุนักศึกษาหมดสติหลายราย ภายในมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งย่านบางบัว ถนนพหลโยธิน แขวงเสนานิคม เขตจตุจักรกรุงเทพ จึงเข้าตรวจสอบพร้อมประสานหน่วยกู้ชีพเอราวัณ สำนักงานการแพทย์ฉุกเฉินกรุงเทพ และอาสาสมัครมูลนิธิป่อเต็กตึง ที่เกิดเหตุบริเวณชั้นหนึ่ง ตึก เก้า อาคาร สามสิบ ซึ่งเป็นห้องกระจกโล่ง พบนักศึกษาชายและหญิงนอนหมดสติกว่า สิบ คน เจ้าหน้าที่กู้ชีพได้ให้การประถมพยาบาลเบื้องต้น ก่อนนำส่งโรงพยาบาลใกล้เคียง จากการสอบถามนักศึกษาทราบว่ากลุ่มนักศึกษาประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ คน ได้มาทำกิจกรรมซ้อมเต้นรำ เพื่อรับน้องใหม่ตั้งแต่ สิบเจ็ด นาฬิกาจนกระทั่งเวลาประมาณ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที มีนักศึกษาเกิดอาการเป็นลมหมดสติ เพื่อนๆจึงแจ้งเจ้าหน้าที่ขอความช่วยเหลือ เบื้องต้นคาดว่าสาเหตุอาจเกิดจากทางมหาวิทยาลัยปิดเครื่องปรับอากาศในบริเวณดังกล่าว ทำให้นักศึกษาเกิดอาการร้อนและขาดอากาศหายใจ เจ้าหน้าที่กู้ชีพระบุว่าผู้ป่วยมีอาการภาวะ ไฮเปอร์เวนทิเลชัน คือการหายใจหอบเร็วและลึกเป็นเวลานาน ทำให้เกิดอาการชาปลายมือปลายเท้า หรือมือเท้าจีบเกร็ง มักเกิดจากความเครียดวิตกกังวล หรือความกดดัน ซึ่งไม่เป็นอันตรายถึงชีวิต ผู้ป่วยรวม สิบเอ็ด ราย เป็นหญิง สิบ คน และเป็นชาย หนึ่ง คน อายุประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบสอง ปี ได้นำส่งโรงพยาบาลเปาโลเกษตร สี่ ราย โรงพยาบาลวิภาวดี หนึ่ง ราย และโรงพยาบาล ซี จี เอช พหลโยธิน หก ราย